أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับพี่น้องครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร นะครับพี่น้องครับในตอนที่แล้วนี้ เรายังคุยกันนะครับ อยู่ในอายะห์นะครับที่ หกสิบสามกับหกสิบสี่ว่าอิสอัคอซนามีซากอกุมวะรอฟะนาฟาวกอกุมุตูร นะครับเป็นอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรง บอกกับบันีอิสรออีล นะครับ ทรงบอกกับบันีอิสรออีลถึง เนียมัตต่างๆความโปรดปรานต่างๆนะครับ หรือ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตกับบันีอิสรออีลเองนั่นแหละนะครับแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับ รู้เรื่องนี้ได้จากการ ประทานอัลกุรอาน เพื่อเป็นหลักฐาน มายืนยันกับชาวอิสราเอลเองบันีอิสราเอลหรือว่ายะฮูดในมะดีนะห์ณขณะนั้นเนี่ย ให้รู้ว่า สิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำมาบอกนั้นมันคือสัจธรรมจริงๆเพราะว่าเป็นเรื่องราวในอดีต เวลาผ่านไปแล้วหลายๆร้อยปี นะครับนบีมุฮัมมัดสามารถรู้ได้และพวกเขาเองก็รู้ดูรู้ดีอยู่แก่ใจ นะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับพวกเขาจริงๆเพื่อเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่นบีนำมานั้น ไม่ได้แต่งขึ้น ไม่ได้คิดไปเอง นะครับหรือไม่ได้ลอก ตำรา จากความเชื่อนั้นความเชื่อนี้เอามารวมๆกันอย่างที่คนยุคนี้กล่าวหาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ นะเราก็อธิบายไปแล้วบางส่วนว่าคำว่าตูดในที่นี้ นะครับวะอิส วะอิสอะคอซนามีซากอกุมวะรอฟะนาฟาวกอกุมุตูดคำว่าตูดนะครับท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรอธิบายว่าอะไรมันคืออะไรคือชื่อภูเขาคือภูเขานะครับและอีกความหมายนึงก็คืออะไรเป็นภูเขาที่ไม่ใช่ภูเขาหัวโล้น แต่เป็นภูเขาที่มีต้นไม้ขึ้นถึงเรียกว่าตูด นะครับที่เราเราได้ ได้อ่านไปแล้วได้เรียนกันไปแล้วในตอนที่ผ่านมา พี่น้องครับ เสร็จแล้วเรามาดูคำอธิบายต่อไปพี่น้องนะ คูซูมาอาไตนากุมบิกูวะตินคำว่ากูวะตินเนี่ยด้วยกำลัง ด้วยพละกำลังในที่เนี่ยนะครับ ท่านรอเบียบินอานัสบอกว่าอะไรบิกูวะตินในที่นี้ แปลว่าไอบิตออาติน ด้วยความเชื่อฟังปฏิบัติตาม นะไม่ใช่เอาด้วยกำลังอย่างเดียวนะ แต่ให้เชื่อฟังให้ปฏิบัติตาม นะครับ หรืออีกคำอธิบายหนึ่งของท่านมุจาฮิดบอกว่าบิกูวะตินบิอามาลินบิมาฟีบิอามาลินบิมาฟีฮินะครับด้วยกับการปฏิบัติสิ่งที่ถูกระบุไว้ในคัมภีร์นั้นๆนะครับก็หมายถึงคัมภีร์เตารอตที่ประทานให้กับนบีมูซา นะครับอัลลอฮ์ย้ำกับบันิอิสรออีล นะครับบอกว่าอะไรให้พวกเขานั้นปฏิบัติตาม สิ่งที่ ถูกสั่งใช้อยู่ ในคัมภีร์เตารอต นะครับให้ออกห่างสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์เตารอตด้วย นะครับเพื่อให้เชื่อฟังสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์เตารอต นะครับส่วนอีกคำอธิบายหนึ่งจากท่านกอตาดะห์บอกว่าคูซูมาอาไตนะกุมบิกูวะตินอัลกูวะอัลจิดดุคือการเอาจริงเอาจัง นะ วะอิลลากอฟัตตะฮูถ้าไม่เอาจริงเอาจังก็แสดงว่าเราก็จะจะปล่อยปละละเลยจะทิ้งจะขว้างคำสั่งไม่ได้สนใจอะไร นะถ้าบอกว่าอะไรไม่ได้เอาจริงเอาจังกับคำสั่งนั้นๆนี่คือคำคำอธิบายของบรรดาอุลามะที่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรรวบรวมเอาไว้ นะครับ กอละฟะอักรูบิซาลิก หลังจากนั้นพวกเขาก็อะไร ยอมรับคำสั่งนั้น ยอมปฏิบัติตาม นะยอมให้คำมั่นสัญญาว่า จะปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้พวกเขาที่มาในคัมภีร์เตารอตบันิอิสรออีลนะครับยอมรับคำสั่งนั้นทำไมถึงยอมรับล่ะก็อัลลอฮ์ยกภูเขาตูดไว้เหนือหัวพวกเขา พร้อมที่จะอะไรให้มันหล่นใส่หัวพวกเขาได้ตลอดเวลาพวกเขาจึงไงจึงมีความกลัวมาก แล้วก็ยอมหมดอัลลอฮ์บอกอะไรยอมหมดฉันยอมเชื่อหมดพวกเรายอมเชื่อหมด เสร็จแล้วพี่น้องมาดูตอนสุดท้ายว่า เขายอมเชื่อจริงไหม นะ ฟากอรูบิซาวัสกูรูมาฟีฮิ นะ อีกคำสั่งหนึ่งที่บอกว่าอะไร คูซูมาอาไตนะกุมบิกูวะติงแปลว่าให้เอาจริงเอาจังจากคำสั่งที่มานั้นวัสกูรูมาฟีฮิ ยากูลุอิกรออูมาฟีมาฟิตเตารอดวะมาลูบิฮีอันนี้ก็เป็นการย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ให้อ่านนะ คัมภีร์เตารอต ที่ประทานให้กับบันิอิสรออีลนี้ให้อิสรออีลนั้นอ่านนะ นะอ่านแล้วก็ปฏิบัติตาม เอามาใช้เอามาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นะไม่ได้ว่าให้เอามาตั้งไว้หน้ารถเก๋ง เอาห้อยไว้ นะที่อะไรนะ ที่กระจก มองหลัง นะทำเล่มเล็กๆก็ห้อยไว้กุรอานไม่ได้มีไว้ประดับบ้านพี่น้องแต่กุรอานมีไว้ให้เราอ่านแล้วก็ปฏิบัติตามเหมือนกัน นะในทำนองเดียวกันกับที่อะไรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยประทานคัมภีร์ต่างๆมาทั้งหมดนั่นแหละพี่น้อง คัมภีร์นั้น นะ บรรดากุตุบนั้นเราบอกว่าอะไร อามันตุบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิ วะรุซูลิฮิวะกุตุบิฮิเนี่ยวะกุตุบเนี่ยแปลว่าอะไรบรรดาคัมภีร์ต่างๆเราท่องกันมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนฟัดดูอีนกันเลยพี่น้อง นะครับแต่เรารู้ไหมว่าไอ้ที่สั่งว่าให้ไปให้อีมานเนี่ยก็คืออะไรให้ปฏิบัติตามให้เชื่อ เชื่อแล้วก็อะไรปฏิบัติตามคัมภีร์ ของแต่ละยุคแต่ละสมัยด้วย นะครับวันนี้ เราได้คัมภีร์อัลกุรอานมานะครับมายกเลิกอะไรคำสั่งจากคัมภีร์ก่อนหน้านี้ทั้งหมด นะครับ เราก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามคัมภีร์อัลกุรอานอย่างเคร่งครัดอย่างเต็มความสามารถ นะครับไม่ปล่อยปละละเลยไม่ได้ฟังหูซ้ายทะลุหูขวากุรอานว่าอย่างทำอย่าง ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ให้เรานั้นยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติตามเหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยประทานคัมภีร์เตารอตให้กับบันิอิสรออีลและก็ ให้พวกเขานั้นให้สัญญากับพระองค์ด้วยว่าจะปฏิบัติตาม คำสั่งที่อยู่ในคัมภีร์เตารอต นะครับ ซุมมาตะวัลไลตุมเสร็จแล้วหลังจากที่พวกเขายอมรับแล้วยอมแล้วฉันยอมแล้วฉันกลัวอัลลอฮ์แล้วฉันพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งที่อัลลอฮ์ประทานมาแล้ว สุดท้ายแล้วไงซุมมาหลังจากนั้นตะวัลไลตุมมิมบะดิซาลิกพวกเขาก็ไอ้ผินหลังพวกเจ้าทั้งหลายก็ผินหลังให้ ใช่ไม่ยอมปฏิบัติตามเวลาวิกฤตผ่านไป นะเหตุเดือดร้อนต่างๆผ่านไปเราก็จะลืมอัลลอฮ์ เราก็จะลืมสัญญาที่บอกว่าจะปฏิบัติตามจะเชื่อฟังจะอะไรอยู่ดีกินดีแล้วก็ลืม นะทำเผลอไผลไป ซุมมะตะวัลไลตุมมิมบะดิซาลิกะยะกูลุตะอาลาซุมมะบะดะฮาซัลมีซากหลังจากที่อะไร การให้สัญญากันอย่างเอาจริงเอาจังแล้วตะวัลไลตุม นะ พวกเจ้าทั้งหลายก็อะไร ก็ผิดสัญญา นะผิดสัญญาที่ให้ไว้ ฟะลาลาฟัดลุลลอฮิอะลัยกุมวะเราะห์มะตุฮู นะอัลลอฮ์บอกว่า ถ้าหากว่าไม่มีความประเสริฐความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับบันีบันีอิสรออีลอย่างมากมายมหาศาลเนี่ยนะ วะเราะห์มะตุฮูไอวะเตาบะตุฮูและการการให้อภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอิรซาลิฮินนบียีนวัลมุรซาลีนอิลัยกุมแล้วก็ส่งมาทั้งไอ้บรรดานบีบรรดารอซูลมายังบันีอิสรออีลพี่น้องครับในหน้าประวัติศาสตร์นี่ มาบรรดานบีบรรดารอซูลนี่นะครับที่เป็นบันิอิสรออีลนี่เยอะมากพี่น้องเยอะจริงๆนะครับไอ้ที่เราท่องชื่อกันมาหนึ่งนบีอิบรอฮีมสองนบี นัวสามนบีอิดาริสอะไรนั่นน่ะเราท่องท่องกันมาเนี่ยพี่น้องครับไล่กันนบีอิบรอฮีมมานะนบีอะไรนบีอิสฮากนบียะกูบนี่คืออะไร คือบันิอิสรออีลละคืออิสรออีลละนบียะกูบอีกชื่อหนึ่งของท่านคืออะไรคืออิสรออีล นะเป็นต้นตระกูลของอิสรออีลแล้วแล้วก็ลูกหลานหลังจากนั้น ไม่ว่าจะเป็นนบียูซุฟนบีดาวูดนบีสุไลมานนบีมูซานบีอีซา ท่านเหล่านั้นทั้งหมดเป็นอะไรเป็นบานีอิสรออีลทั้งนั้นเลยนะ เป็นชาวอิสรออีลทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นในตรงนี้เลยท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรจึงบอกว่าอะไรอัลลอฮ์ให้ความโปรดปรานมากมายรับการให้อภัย ให้อภัยจากพวกบันิอิสรออีลที่ผิดสัญญาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วแค่นั้นยังไม่พอพระองค์ยังทรงส่งบรรดานบีบรรดารอซูลมานะมายังพวกเขา เป็นไงเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเขาเองด้วย นะครับ ละกุนตุมมินัลคอซิรีนบอกว่าถ้าไม่มีพระเมตตาจากอัลลอฮ์แล้วบันิอิสรออีลนี่แหละจะเป็นกลุ่มกลุ่มชนที่ขาดทุน นะครับ บีนักดิฮิมบีนักดิกุมซาลิกัลมีซากอันเนื่องมาจากการที่พวกเขานั้น ละเมิดต่อสัญญาที่เคยให้ไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการ ขาดทุนเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเฉพาะดุนยา มันเกิดขึ้นและจะมีผลส่งไปถึงวันอาคิเราะห์ด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนบันีอิสรออีล นะครับเตือนมาถึงไงมาถึงในยุคเรานี้ด้วย นะครับพี่น้องครับและมีบันีอิสรออีลหรือชาวยะฮูดมากมายในยุคท่านนบีเองที่อะไรที่รับอิสลามได้เป็นซอฮาบะห์นะ นะครับไม่ใช่ว่าเออชื่อมาอิสราเอลอิสราเอลเราก็ด่า เราก็ประณามเราก็สาดเสียเทเสียทั้งทั้งที่เราไม่รู้เลยว่า ชื่ออิสราเอลเนี่ยเป็นชื่อของท่านนบียะกูบอะลัยฮิสสลาม นะครับและอัลลอฮ์ก็อะไรก็ให้เกียรติพวกเขาอัลลอฮ์ทรงเมตตาพวกเขาสารพัด นะครับ ในอายะต่างๆถ้าเราอ่านกุรอานเราจะเจอเยอะมากพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้น เราอย่าอะไรนะเราอย่าได้ประนาม อย่างเหวี่ยงแหไปทั่วไอ้สำหรับใครที่ทำไม่ดี นิสัยไม่ดี นะครับนั่นก็คือในส่วนไม่ดีของเขา นะครับแต่ มีบันิอิสราเอลอีกไม่น้อยที่อะไรเขาได้เป็นนบีนะ เขาเป็นคนที่อะไรอยู่กระร่องกระรอยนะนะครับแล้วก็อะไรอัลลอฮ์รับรองการกระทำของพวกเขา นะครับ นี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องรู้เอาไว้แล้วก็ ไม่ได้เหมารวมเหมาเข่งไปหมด นะขึ้นชื่ออิสราเอลนี่เลวทั้งหมด นะครับก็ไม่ใช่อย่างนั้นเลยทีเดียว นะครับก็เวลาของตัฟซีร อิบนิกะษีรวันนี้คงต้องต้องจากลาพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.